สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาทักทายกันก่อนนะครับกับแฟนชาวลูกหนังทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับศุภชัย บอลเด็ดกันครับโปรแกรมฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 ซึ่งสำหรับในวันนี้นั้นก็มี 3 คู่ที่น่าสนใจที่มีมาฝากกันเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันครับโดยคู่แรกเอ็มโปลีจะเปิดรังพบกับเลเช่คู่ที่ 2 กายารีพบกับซัสเซโลและคู่สุดท้ายราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเซลต้า บีโก้ส่วนในทิศทางของเกมทั้ง 3 คู่นั้นจะไปในทิศทางไหนกันบ้างเรามาติดตามกันครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปดีๆที่มีมาฝากกันจากทีมงานศุภชัยของเรากันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันก่อนกับเกมคู่แรกครับสำหรับคู่นี้เอ็มโปลีจะเปิดรังรับการมาเยือนของเลเช่กับไม้กั้นก่อนเกมก็อยู่ที่ราคาปอปาส่วนในกระแสในต่างประเทศตอนนี้ครับก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนเลเช่ที่มีการปรับตัวในอัตราการจ่ายผลตอบแทนที่มีการขยับตัวลดลงในตอนนี้มากกว่าแต่ด้วยในกระแสที่ออกมาในรูปแบบนี้ครับในมุมมองของผมเองนั้นมองว่าเกมคู่นี้มีสิทธิ์ที่จะออกผลเสมอกันมากกว่าเพราะถึงแม้ทางฝั่งเอ็มโปลีนั้นจะอยู่ในท้ายตารางก็จริงครับแต่ว่าเกมนี้นั้นพวกเขาก็ได้เล่นในถิ่นของตัวเองโดยจากภาพรวมนั้นแม้ว่าในเกมที่ผ่านมาจะบุกไปเสมอกับเจนัวมาได้แต่2เกมก่อนหน้าผลงานก็เริ่มจะดีขึ้นครับจากการที่พวกเขาบุกไปเอาชนะนาโปลีไปได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์1-0 จึงทำให้ผลงานใน5เกมที่ผ่านมาเก็บไปได้ถึง4คะแนนส่วนในฟอร์มของทางฝั่งทีมเยือนนะครับแม้อันดับของพวกเขาจะดีกว่าทางเจ้าถิ่นเอ็มโปลีก็จริงแต่ทว่าในจุดที่สำคัญในเกมนอกรังนั้นพวกเขาก็ยังไม่เคยเก็บชัยชนะได้เลยโดยผลงานนอกรังใน5เกมหลังก็เก็บไปได้เพียงแค่3คะแนนเท่านั้นและอีกหนึ่งจุดที่สำคัญสำหรับเกมคู่นี้ก็คือจากการเจอกันใน5เกมที่ผ่านมาเอ็มโปลีนั้นก็ไม่เคยแพ้กับทางทีมเยือนเลเช่เลยครับและพวกเขาเองก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง2เกมส่วนในผลงานในการเจอกันในรังของเอ็มโปลีนั้นเกมล่าสุดเจ้าบ้านก็เอาชนะไปด้วยสกอร์1-0เรามากันต่อกับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ครับโดยทางด้านเจ้าถิ่นเอ็มโปลีในเกมนัดนี้ก็จะยังไม่มีรายชื่อของ2ตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่อย่างตอมาโซ มาดาซีและจูเซเป้ เปเซล่าส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุซืออย่างออเรลิโอ อาเดสโซนีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน 4-3-3 โดยในกองกลางจะวางทางด้านอาบาโต กราซีคอยเป็นตัวปั้นเกมสนับสนุน3แดนหน้าอย่างนิโคโล คัมเปียกีฟรานเชสโก คาโตและมาเตโอ คันเชลิเอลีส่วนทางด้านฝ้าฝั่งทีมเยือนเลเช่นั้นจากรายงานล่าสุดก่อนเกมของพวกเขาก็ยังคงมีรายงานตัวผู้เล่นที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ตอนนี้2รายได้แก่โมฮัมเหม็ด คาบาและเจปปี้ คอฟฟิเซนกับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-3-3 ออกมาบู๊ในเกมนัดนี้โดยในแดนกลางนั้นจะวางทางด้านยูแบร์ รามาดานีคอยปั้นเกมสนับสนุน3แดนหน้าอย่างนิโคโล ซานโซเน่ ลาเมก บันดาและนิโคล่า เคิร์สโตวิชเป็น3ประสานคอยล่าสกอร์ร่วมกันในเกมนัดนี้กับไมก้าในเลทแรกที่เปิดมาในราคาปอปาครับแต่ตอนนี้นั้นราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวลดลงเหลือเพียงแค่ราคาเสมอเท่านั้นโดยที่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับกับราคาที่เสมอกันพวกเขานั้นก็ได้อัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ 1.80 ซึ่งจากการปรับตัวลงมาของราคาที่ลดลงมานั้น ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่พอสมควรครับ เพราะแม้ว่าทางเอ็มโปลีถ้าเทียบกันกับผลงานนัดต่อนัดนั้น ยังไงผลงานของทางเจ้าถิ่นนั้นก็ยังเหนือกว่าอยู่พอสมควร แต่ด้วยราคาที่ออกมาแบบนี้นั้น มันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้ครับ ว่ามันจะจบลงด้วยผลเสมอกันแถมผลงานในรังของเอ็มโปลีตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกออกมาได้หลายหน้าเหมือนกันครับ ถึงยังไงในเกมนัดนี้ ถ้าจะให้ดีอยู่ทางฝากฝั่งเลเช่ น่าจะมีมุมมีโอกาสที่จะได้เฮที่สุดแล้วครับ กับการชี้ชัดอยู่เลเช่มีลุ้นเฮมากกว่าครับ คู่ที่ 2 ครับ กายาลีจะเปิดรังพบกับซัสเซโล กับราคาไม้กั้นก่อนเกมนั้นก็อยู่ที่ราคาเสมอกัน ส่วนในทิศทางของกระแสในต่างประเทศในตอนนี้นั้น ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ ที่มีการปรับตัวของราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่ลดลงมากกว่า แต่ในมุมที่เกมคู่นี้จะออกผลเสมอนั้นก็มีเช่นกันครับ เพราะในฝั่งการจ่ายผลตอบแทนในราคาเสมอนั้น ก็มีการปรับตัวลดลงเช่นกันในบางสำนัก เหตุผลก็อาจจะมาจากในผลงานการเจอกันที่เวลาทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันส่วนใหญ่เกมมักจะจบลงด้วยผลเสมอ และถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว โอกาสที่จะออกผลเสมอนั้นก็มีอยู่ถึง 70%เลยทีเดียวครับ แถมในผลงานของทั้ง 2 ทีมในตอนนี้ครับ จาก 5 เกมหลังของทั้งคู่ก็มีเกมถึง 2 เกมที่ออกผลเสมอเท่ากัน แต่ในเฉพาะผลงานเกมลีกนั้น เจ้าบ้านใน 5 นัดหลังก็ยังเก็บชัยชนะไปได้ถึง 2 เกม โดยการเปิดรังเอาชนะเจนัวไป 2-1 และอีก 1 เกมก็เป็นการเปิดรังเอาชนะโฟซิโนเน่ไปเช่นกันด้วยสกอร์ 4-3 ส่วนทางทีมเยือนเองนั้นในนัดล่าสุดก็เปิดรังแพ้กับโรม่าไป 1-2 โดยที่เกมก่อนหน้าก็บุกไปเอาชนะเอโปลีมาได้ 4-3 และที่สำคัญกับผลงานเกมเยือนของพวกเขานั้นก็ยังเสียประตู 1-4 ประตูต่อเกม กับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นกายาลีในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงจะขาดอองตวนมาคุมบู มิดฟิลด์ตัวกลางของทีมที่ในนัดนี้ก็ยังคงติดโทษแบนอยู่ แต่ในฝั่งของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนั้นก็ยังคงมี1ราย โดยจะเป็นทางด้านกองกลางอย่างมาโคล็อก กับเกมนัดนี้ทางด้านกุนซือของทีมอย่างคาริโอรานิเอรีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน 4-3-1-2 โดยในแผงแนวรุกนั้นก็น่าจะใช้นิโคลัสวิโอราคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างซิโตลูวุมบูและเกตาโนโอลิสตานิโอส่วนทางฝากฝั่งทีมเยือนซัสโซโลในเกมนัดนี้ครับจากรายงานล่าสุดของพวกเขาก็ยังคงมีตัว2ผู้เล่นที่จะลงสนามไม่ได้ในเกมนัดนี้เนื่องจากยังคงติดโทษแบนอยู่อย่างโดมินิโกบาเรดีและดานิเอลโบโรโกส่วนในฝั่งของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้นก็จะมีด้วยกัน2รายได้แก่เปโดโอเบียงและแมตเตียวิติสำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างอเลซิโอ ดิโอซินีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน 4-2-3-1 โดยในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกของพวกเขานั้นก็จะวางทางด้านซามูกาสซิเอโคคริสเตียนทอตเวิร์ดและอามองลอริยองเต้คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดียปีนามอนติกับราคาในเรทแรกที่เปิดออกมาให้เสมอกันครับแต่ตอนนี้นั้นราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นไปอยู่ที่ราคาปอปาและด้วยการที่ราคามีการขยับปรับตัวขึ้นไปนั้นผลงานในการเจอกันส่วนใหญ่อาจจะมีผลเสมอมากกว่าก็จริงแต่ว่าในชั่วโมงนี้ผลงานของทางด้านเจ้าถิ่นกายาลีอาจจะมีผลงานที่จะดูดีกว่าครับกับแค่เพียงเรทที่มีแค่ราคาปอปาเท่านั้นกับทีมที่มีมุมที่จะกินราคาก็น่าจะเป็นทางฝั่งกายาลีมากกว่าที่น่าจะเก็บกินราคาได้ในเกมนัดนี้กับการชี้ชัดกายาลีของดีต้องบอกต่อครับ คู่ที่ 3 จะเป็นศึกลาลิก้าสเปนครับ จะเป็นการพบกันของราโย่ บาเยกาโน โดยที่พวกเขานั้นจะเปิดรังรับการไปเยือนของเซลตาบีโกกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาอยู่ที่ราคาปอปาสำหรับกระแสการปรับตัวในราคาต่างประเทศตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับที่มีการปรับตัวลงของราคาผลตอบแทนที่มากกว่าในตอนนี้ และจากกระแสนั้นก็น่าจะมาจากผลงานในการเจอกันที่ผ่านมาครับที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นราโย่ บาเยกาโนนั้นใน 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ไม่เคยเอาชนะทีมเยือนได้เลย และในผลงานภาพรวมใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนั้น ต่างฝ่ายก็เอาชนะคู่แข่งมาได้ทีมละ 1 เกมทั้งคู่ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านราโย่ บาเยกาโนนั้นก็เอาชนะทีมรองบอลอย่างเยคาโนในศึกโคปาเดเลมาได้ด้วยสกอร์2-2 และผลงานที่เหลือก็เสมอไป 2 และก็แพ้ไปอีก 2 เกมครับสำหรับทางฝากฝั่งทีมเยือนนั่นเองใน 5 เกมที่ผ่านมาก็เอาชนะทีมรองบอลอย่างเซลตาโอมาด้วยสกอร์2-1 ส่วนผลงานที่เหลือก็เสมอ 2 และก็แพ้ไปอีก 2 เกมเช่นกันสำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้นั้นทางด้านเจ้าถิ่นราโย บาเยกาโนในเกมนัดนี้ก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของอัลฟองโซ เอสปิโนที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ในเกมนัดนี้ครับส่วนในรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขานั้นก็ยังคงมี1รายได้แก่อาริดาน เฮอร์นันเดสส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างฟรานซิสโก โรดริเกสก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน 4-2-3-1 ซึ่งจะนำโดย 3 แนวรุกอย่างอีซี่ ปาริซอน ออสการ์ เตโฮ และฮอเก้ เดฟตอสทำเกมลุกอยู่ข้างหลังศูนย์หน้าอย่างเซอร์จิโอ คาเมโลส่วนทางฝากฝั่งทีมเยือนเซลตาบีโกในเกมนัดนี้นั้นตัวผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขาก็จะมี1รายด้วยกันได้แก่โจเซฟ ไอดูกองหลังของพวกเขาที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าอยู่ในเกมนัดนี้ส่วนในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างราฟาเอล เบนิเตสก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผนเก่ง 4-4-2 โดยในเกมนัดนี้จะนำทีมมาโดยคู่หัวหอกขาประจำอย่างยาโก อักสปาร์ตและยอเกน สแตลาเซนโดยจะมีทางด้านเรนาโต ทาเปียคอยยืนคุมแดนกลางร่วมกับลูก้า เดลาตอเล่กับเรทแรกที่เปิดมาในราคาปอปาครับแต่ตอนนี้นั้นราคาก็ได้มีการขยับปรับลงไปที่ราคาเสมอกันโดยในอัตราการจ่ายค่าน้ำก็ไปทางฝั่งเจ้าบ้านครับที่กลับมีอัตราการจ่ายค่าน้ำที่น้อยกว่าอยู่ที่ 1.78 ถึงแม้ว่ากระแสในต่างประเทศจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าวัดจากภาพรวมในตอนนี้แล้วนั้นก็ยังคงมีมุมที่เจ้าถิ่นมีมุมที่จะกินราคาได้มากกว่าครับทั้งความได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นในรังของตัวเองนั้นแถมในการเก็บกินราคาที่ผ่านมานั้นยังไงก็น่าจะดีกว่าในตอนนี้ครับกับการชี้ชัดราโยโชชัยครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดทั้ง 3 คู่ที่ผมและทีมงานได้ฝากไว้เป็นแนวทางกับโปรแกรมฟุตบอลของค่ำคืนนี้กันก่อนครับคู่แรกเอ็มโปลีจะพบกับเลชเช่กับแนวทางการชี้ชัดของผมในคู่นี้ผมค่ายอยู่ทางฝั่งทีมเยือนเลชเช่ลองทางด้านเจ้าถิ่นเอ็มโปลีไปในราคาปอปา คู่ที่ 2 กาญารี่จะเปิดรังพบกับซัสเซโลกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมก็ให้อยู่ทางฝากฝั่งเจ้าบ้านกายารี่ต่อทางด้านทีมเยือนซัสเซโลไปในราคาเสมอกัน คู่ที่ 3 ราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเซลต้า บีโก้และสำหรับเกมคู่นี้แนวทางการชี้ชัดของผมก็ให้อยู่ทางฝากฝั่งเจ้าถิ่นราโย่ บาเยกาโน่ต่อทางด้านทีมเยือนเซลต้า บีโก้ไปในราคาเสมอกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ